อันนี้คือต้นอ่อนข้าวโพดครับ แล้วก็หญ้าแพงโกล่า เป็นอาหารที่ดี โปรตีนสูงครับแพงโกล่าวัวกินดีมากครับ เขารู้สึกว่าเขาจะชอบมากเลยครับ แพงโกล่ากับต้นข้าวโพดอ่อนนะครับ สวยนะครับ ข้อดีของการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ อ่าอันนี้อายุเดือนกว่าๆครับได้กินแล้วนะครับ ปลูกเดือนกว่าๆครับผม แล้วก็เขาจะมีโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็ตัดตัดไม่เยอะนะครับผม ตัดในพื้นพื้นที่น้อยแต่ว่าได้เยอะครับ ถ้าเหลือกินนะครับ สามารถที่จะทำแห้งได้นะครับ นี่คือข้อดีของแพงโกล่านะครับทำแห้งได้ครับ แล้วก็ราคาอัดแห้งเนี่ยแพงด้วยครับ ก้อนละแปดสิบถึงร้อยยี่สิบบาทนะครับ